ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะที่ เอ่ออุตส่าห์เสียสละเวลามาวันวันหยุดก็เอ้ยยังมาหาตินายังคิดถึงกันอยู่ยังรักกันอยู่แล้วก็ขอขอบ ลิ้นพันกันเลยตื่นเต้นขอบคุณทุกคนนะคะแบบว่า งานที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่ามันมันสนุกมาก สนุกกว่าทุกๆงานไม่ใช่สิมันก็สนุกเหมือนกันหมดแต่อันเนี้ยมีกิจกรรมมากกว่า ทุกๆงานแล้วแบบว่าแฟนคลับได้ใกล้ชิดกับตินามากแล้วตินาก็ได้ใกล้ชิดกับทุกคนมากๆเลยแล้วก็แบบว่าสสนุกมากจริงๆแล้วก็ ทุกคนน่ารักมากค่ะแฟนคลับทุกคน แบบว่าเหมือน เหมือนไม่ใช่ <laughs> เหมือนบางทีอย่างเงี้ยค่ะเรื่องแบบ ทำทำอะไรไปหรือว่าเวลาไม่มีกำลังใจเวลาที่แบบว่าตอแตอย่างเงี้ยค่ะเวลาแบบว่าเฮ้ยเครียดงานเยอะการบ้านเยอะการ การบ้านเยอะงานก็เยอะมาแบบรุมเร้ากันก็เครียดใช่ไหมคะก็แบบ twitter ไปบ่นบ่นบ่นหรือทวิตแบบหรืออัพแฟนเพจไปก็จะมีคน twitter มามีคนตอบแฟนเพจมีคนมาให้กำลังใจคือนี่แบบอาจจะไม่ได้ตอบครบทุกคนหรอกค่ะแต่ว่าคืออ่านหมดนะพอแบบพออ่านบางอันแล้วก็แบบเฮ้ยบางคนส่งเพลงมาบางคนทวิตมาแบบว่าเหมือนเหมือนโอแฟนอะ <laughs> เหมือน คือเนี่ยอ่านแล้วก็แบบว่าเหมือนเหมือนแฟนเหมือนแฟนแบบแฟนที่เป็นแบบคนรักส่งมาให้ Tina อย่างเงี้ยเหมือนเหมือนพวกเราทุกคนก็รัก Tina ใช่ไหมคะก็ส่งมา Tina อ่านก็แบบว่า ก็มีกำลังใจในวันต่อๆไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ <laughs> ขอบคุณทุกๆคนค่ะแล้วก็ขอให้รักกันอย่างนี้ไปนานๆนะคะแล้วก็ แล้วก็ Tina ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มากๆนะคะ ค่ะทำทำเครียดอะไรคือ Tina เครียด Tina ก็บ่นใน Twitter บ่นในนู่นโซเชียลเน็ตเวิร์กบ่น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 คือถ้าทุกคนเครียดอะบ่นให้ Tina ฟังก็ได้คือ Tina อ่านหมดอาจจะไม่ได้ตอบแต่ถ้ามีเวลาตอบตอบแน่นอนค่ะ แค่
ค่ะน้อง Tina
เออพูดพูดเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะน้อง Tina อย่าร้องค่ะอย่าร้องไห้ค่ะ น้อง Tina ทำให้น้องแฟนคลับร้องสิคะ ทำไงก็ได้
ไม่เอาเพราะยังไงต้องเจอกันอยู่
ไอ้ยา แต่ที่ภูเก็ตหรือเปล่า
ที่ไหนก็ได้มีตีน่า
ไอ้ยา โอเค
ค่ะ ค่ะก็ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะที่ เอ่ออุตส่าห์เสียสละเวลามาวันวันหยุดก็เอ้ยยังมาหา Tina ยังคิดถึงกันอยู่ยังรักกันอยู่แล้วก็ขอขอบ ลิ้นพันกันเลยตื่นเต้นขอบคุณทุกคนนะคะแบบว่า งานที่ผ่านมาเนี่ยคิดว่ามันมันสนุกมากสนุกกว่าทุกๆงานไม่ใช่สิมันก็สนุกเหมือนกันหมดแต่อันเนี้ยมีกิจกรรมมากกว่า ทุกๆงานแล้วแบบว่าแฟนคลับได้ใกล้ชิดกับ Tina มากแล้ว Tina ก็ได้ใกล้ชิดกับทุกคนมากๆเลยแล้วก็แบบว่าสสนุกมากจริงๆแล้วก็ ทุกคนน่ารักมากค่ะแฟนคลับทุกคน แบบว่าเหมือนเหมือนไม่ใช่ <laughs> เหมือนบางทีอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยแบบ ทำทำอะไรไปหรือว่าเวลาไม่มีกำลังใจเวลาที่แบบว่าตอแตอย่างเงี้ยค่ะเวลาแบบว่าเฮ้ยเครียดงานเยอะการบ้านเยอะกัน การบ้านเยอะงานก็เยอะมาแบบรุมเร้ากันก็เครียดใช่ไหมคะก็แบบ twitter ไปบ่นบ่นบ่นหรือทวิตแบบหรืออัพแฟนเพจไปก็จะมีคน twitter มามีคนตอบแฟนเพจมีคนมาให้กำลังใจคือนี่แบบอาจจะไม่ได้ตอบครบทุกคนหรอกค่ะแต่ว่าคืออ่านหมดนะพอแบบพออ่านบางอันแล้วก็แบบเฮ้ยบางคนส่งเพลงมาบางคนทวิตมาแบบว่าเหมือนเหมือนโอแฟนอะ <laughs> คือนี่อ่านแล้วก็แบบว่าเหมือนเหมือนแฟนเหมือนแฟนแบบแฟนที่เป็นแบบคนรักส่งมาให้ลีน่าอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนพวกเราทุกคนก็รักลีน่าใช่ไหมคะก็ส่งมาลีน่าอ่านก็แบบว่า ก็มีกำลังใจในวันต่อๆไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ <laughs> ขอบคุณทุกๆคนค่ะแล้วก็ขอให้รักกันอย่างนี้ไปนานๆนะคะแล้วก็ แล้วก็เจน่าก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มากๆนะคะ ค่ะทำทำเครียดอะไรคือเนี่ยเครียดเนี่ยก็บ่นใน Twitter บ่นในนู่นโซเชียลเน็ตเวิร์กบ่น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 คือถ้าทุกคนเครียดอะบ่นให้ลีน่าฟังก็ได้คือลีน่าอ่านหมดอาจจะไม่ได้ตอบแต่ถ้ามีเวลาตอบตอบแน่นอนค่ะ แค่
อ่า
ค่ะ